ไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆนะครับ ไม่มีอวยอยู่แล้วครับ รีวิวกันตรงไปตรงมานะฮะ ก็ตามสภาพที่เห็นเลยแล้วกันนะฮะนี่ ดูคานดิ โอ้โห เอาว่ะ ไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆบนราคา สองแสนห้าหมื่นถ้วนๆ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะรถตู้เย็น <laughs> ฟังไม่ผิดนะรถตู้เย็นนะเนี่ยฮะคือมันเป็นรถใส่ตู้เย็นแบบนี้มาเนี่ย อย่างนี้เลย ราคาแสนเดียวอ่าคันนี้ราคาหนึ่งแสนถ้วนๆนะฮะ ขับได้ปกติใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วที่สำคัญไอแอร์ที่อยู่ด้านหลังตู้เนี่ยนะผมมาเปิดให้ดูแอร์ที่อยู่ข้างหลังก็เย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในก่อนเลยอันดับแรก เป็นมือหมุนนะฮะ โอ้โหนี่น่าจะเป็น ดีแม็ก โฉมแรกแล้วเนี่ย อืมน่าจะเป็น ดีแม็ก โฉมแรก เอาหน้าสตาร์ทติดนะครับ ขับได้ปกติแอร์เย็นนะครับ ก็จากที่ดูก็ไม่น่าจะแย่อะไรนะเนี่ย อืมแสนหนึ่งนะ ก็ลองคำนวณคิดตามกันไปด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ ก็ได้เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องอ่อน่าจะเป็นเครื่อง Dragon Eye ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ใช่จริงๆครับนี่ฮะ อยู่ในบล็อก ดีแม็ก โฉมแรกด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคฮะเบื้องต้นรถได้เดิมนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ซุ้มซอกด้านในไม่มีตัดไม่มีผะผุเชื่อม นะครับ แก้มคมๆแบบนี้เลยนะฮะ คาน เดิมโรงงานนะครับ เพจเดี๋ยวแตะก่อน อ่าโอเค เพจเดิมโรงงานนะครับ อืม เปลี่ยนกระจังหน้ามานะฮะนี่เปลี่ยนกระจังหน้ามา ก็อ่ะตามนั้นแล้วกัน ดูดิได้บางจัดเลยอะนะฮะโอ้โหดูฝากระโปรง โอ้โหรถคมกริบเลย อันนี้คือรถใช้งานแบบ ผมว่าเขาดูแลดีอยู่นะสำหรับรถคันนี้นะ นี่ฮะ ไม่แย่นะบนราคาหนึ่งแสนถ้วนๆนี่ครับ ประมาณนี้นะรอบตัวรถ เป็นรถอะไรมาก่อนเอ่ย แต่เป็นตู้เย็นข้างในอะนะฮะ อืม อ่านะ ประมาณนี้นี่ครับ รอบตัวรถเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเยอะหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าคงจะเยอะแหละฮะดูด้านในนิดนึงนะฮะเห็นเขาบอกว่าตู้เย็นด้านในยังใช้ได้อยู่ ว้าว อืม โอ้โหน่าจะจอดทิ้งไว้นานพอสมควรนะครับนี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้ นะใช้ได้นะครับตู้เย็นด้านในใช้ได้ อืมอยากไปลองขับเหลือเกินนะฮะคันนี้โอ้โหดูสิ เดี๋ยวดูข้างล่างนิดนึงเขาทำอะไรมาบ้างข้างล่างลืมเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห มียังอะไรแล้ว <laughs> ยังอะไรเฮ้ยช่วงล่างสวยนะเนี่ย เฮ้ยไม่แย่นะครับแชสซีก็ไม่แย่นะครับ เฮ้ยตัวถังด้านหลังโอเคเลยแหละแล้วก็พวกเพลานะใช้ได้นะครับมี เอ่อเสริมแหนบรับน้ำหนักมาให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนขนาดโช้คนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็มี โอ้ยมีเพลาลอยด้วย เอาว่ะเฮ้ยผมมองว่าคุ้มนะเนี่ยราคาหนึ่งแสนได้ตัวรถประมาณนี้นะเดี๋ยวคำนวณทีละนิดก่อน ราคาหนึ่งแสนได้ตัวรถประมาณนี้รถขับใช้งานได้ปกติสตาร์ทติดขับได้ปกตินะครับแอร์เย็นมีแอร์ใช้แล้วก็แอร์ที่อยู่ในตู้นี่ก็คือใช้ได้ ได้เพลาลอยมีแหนบมี โช้คใหม่อุ้ยคุ้มนะผมว่าหนึ่งแสนถ้วนๆเนี่ย เอาว่ะ ชักอยากจะไปลองขับแล้วสิฮะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดนึง นี่ครับแต่ว่าเครื่องมันเป็นเครื่องตัวนี้นะครับเครื่อง สองพันห้า เทอร์โบ มันไม่ใช่เครื่อง common rail อะดิฮะประเด็น อืมบล็อกนี้มันใช้เครื่องนี้เหรอ อันนี้ผมไม่ชัวร์จริงนะเพราะว่ามันเป็น D-Max อี เอ็กซ์ โฉมแรกนะครับแต่ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าอ๋อด้วยความที่มันเป็นโฉมแรกอะไรฮะไม่น่ายากเดี๋ยวเราดูเพจก็ได้ฮะเนี่ย เพจ โอเคครับใช่ครับเครื่องตรงนะฮะ เป็นเครื่องบล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องบล็อกนี้แต่เอาชัวร์เดี๋ยวต้องหาหน้าเล่มมาดูนะฮะแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ สองพันห้า เทอร์โบนะฮะบนโฉม D-Max โฉมแรกนะฮะ น่าจะมีหน้าเล่มให้นะครับอ่าเจอละนี่ ว่ากันเต็มๆสูบไปเลยนะครับกันเหนียวนะเพราะว่าแสนหนึ่งมันก็อาจจะไม่ได้แพงนะครับแต่บางคนที่มีงบเท่านี้เนี่ยอื มันพลาดไม่ได้จริงๆนะ อ่าตรวจสอบหน้าเล่มแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเครหัสเครื่องโอเคอ่าตามนั้นอ่ะ โอเคฮะใช่ครับเป็นเครื่องเดิมโรงงานที่ติดรถมานะครับอ่ะจบไปนะครับบนราคา หนึ่งแสน บาทสำหรับ D-Max อี เอ็กซ์ นะครับที่มีตู้เย็นแถมมานะก็ลองพิจารณาดูครับ หนึ่งแสน ถ้วนๆสเปคประมาณนี้คุ้มไม่คุ้มว่ากันไปเดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งคันแล้วกันนะครับไอ้พวกรถตู้เย็นอย่างเงี้ยก็มีคนถามมาอยู่เหมือนกันนะผมเห็นว่าเขาขายค่อนข้างถูกนะฮะและนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถตู้เย็นนะฮะนี่ครับสีชมพูแป๊ดเลย ไม่รู้ว่ารถบริษัทไหนนะใครรู้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะ นี่ครับอีกหนึ่งคัน โอ้โหแต่คันนี้มันได้ปีใหม่นะครับคันนี้เป็นเลเวลปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะฮะนี่ แม่เจ้าโอ้โห ชมพูแบบนี้เลยนะครับทั้งคันเลยนะ ไงฮะ <laughs> หวานจัดเลยอ่ะดูดิไม่แย่นะเพราะว่าใครที่แบบจะซื้อเอาไปใช้นะผมคิดว่าอาจจะต้องมีไปทำทรงทำสีอะไรกันอยู่แล้วนะครับ โอ้แล้วคันนี้อ่ะหรือบอกราคาคันนี้สองแสนห้าถ้วนๆว้าวเอาเรื่องแม่ไม่แพงนะสองแสนห้าถ้วนๆผมดูตัวนี้ก่อนเลยอันดับแรกเนี่ยอยากรู้นะครับเนี่ยมา เปิดไงวะเนี่ยอ่ะนี่อืม โอ้โห วิทำดีนะเนี่ย วิไม่แย่นะเนี่ยทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ นะฮะดูดิและแอร์ใช้ได้ด้วยนะประเด็นนะครับแอร์หลังเย็นฉ่ำนะฮะ เอาวะ นะสองแสนห้าผมว่าแค่ตู้ตัวรถหุ้ยมันก็ยังโอ้มันเกินราคาแล้วนะเฉพาะตู้นะครับกับตัวรถเปล่าเนี่ยสองแสนห้าผมว่าเกินแล้วนี่ฮะดูดิ เดี๋ยวดูช่วงล่างเลยแล้วกัน ช่วงล่างโคตรใหม่อ่ะอันนี้ผมสันนิษฐานได้เลยนะฮะว่า รถอาจจะใช้งานมาน้อยนะครับดูดิ ช่วงล่างนี่คือเดิมใหม่มากไม่มีเสริมแหนบนะครับโช้คเดิมแหนบเดิมนะครับไม่มีเพลาลอยด้วยส่วนภายในนะครับ อืมนี่โอเคเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับได้เดิมโรงงานนะฮะ อืมไม่แย่นะครับภายในสวยสะอาดเลยนะฮะ จอเจอคอนโซลหน้าโอเคอยู่ครบ โอ้โหไมล์แค่สองแสนสี่หมื่นโลเท่านั้น จริงๆรถแบบนี้สเปคนี้นะครับส่วนใหญ่ไมล์นี่น่าจะทะลุ สามสี่ แสนไปแล้วนะครับ อันนี้ไมล์สองแสนสี่หมื่นโลราคาอ๋อสองแสนห้าถ้วนๆสภาพประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาเช็คห้องเครื่องเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่ารถเขาสวยจริงอะไรจริงนะครับเนี่ย เอานะไม่รู้จะไปติอะไรนะครับจากที่ดูณตอนนี้นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับดูสิครับ เครื่องยนต์ได้เดิมไม่มีทำนะครับแค่ตัดแคทออกนะครับเท่านั้นเอง นี่ฮะเครื่องยนต์เดิมหัวน็อตคมกริบไม่เคยเปิดฟงเปิดฝาแต่อย่างใดนะฮะ โอเคครับ เอ บี เอส ยังดูดีอยู่หม้อลมปั๊มเบรกผ่านไปได้ฮะคานหน้าน็อตแก้มน็อตฝากระโปรง ดูครับมาร์กยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ฮะเม็ดเชื่อมสวยๆเลยนะ รถเขาได้สวยได้เดิมจริงนะครับเนี่ย อุ้ยผมว่าไม่น่าผิดหวังนะเนี่ยดูสิครับ อือหือ ไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆนะครับไม่มีอวยอยู่แล้วครับรีวิวกันตรงไปตรงมานะฮะก็ตามสภาพที่เห็นเลยแล้วกันนะฮะนี่ ดูคานดิ โอ้โห เอาว่ะไม่รู้จะไปตีอะไรจริงๆบนราคา สองแสนห้าหมื่น ถ้วนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่แฟนเพจจะพิจารณานะฮะซื้อไปใช้จะคุ้มไหมเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบขับนะครับ <laughs> เอาตรงๆไม่มีเวลาไปลองขับให้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่สนใจคันไหนนะครับติดต่อคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมผ่านมาอีกรอบนะฮะเดี๋ยวจะแวะมาลองขับให้นะครับทั้งตัวนี้นะครับ Hilux Revo นะครับราคา สองแสนห้าหมื่น ถ้วนๆแล้วก็อ๋อ D-Max โฉมแรกนะครับ หนึ่งแสน ถ้วนๆก็เป็นรถตู้เย็นเหมือนกันหมดทั้งสองคันนะครับใครที่สนใจคันไหนเป็นพิเศษอยากให้มาลองขับคอมเมนต์มาคลิปนี้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ